ครับสวัสดีครับในคลิปที่สามนะครับจะเป็นการลงลึกเนื้อหานะครับตามตัวชี้วัดที่ครูได้อธิบายไว้นะครับ อ่ะมาดูนะครับตัวชี้วัดที่จะลงลึก ก็คือตัวชี้วัดอันแรกนะครับ นะคือม สี่ขีดหกทับหนึ่งนะครับที่มีอยู่สองประเด็นนะครับที่พูดไว้นะครับก็คือหนึ่งตระหนักถึงความสำคัญของเวลานะครับแล้วก็สองเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ที่มันแสดงถึงพัฒนาการ การเปลี่ยนแปลงของมนุษยชาติตั้งแต่อดีต นะครับ อ่ะมาดูครับเรื่องของเวลานะครับ นะ ความสำคัญของเวลา นะครับเวลาในที่นี้ครับม.ปลาย O-NET โดยมากเวลาออกเรื่องของเวลา นะครับ จะพุ่งเป้าไปที่ตัวนี้ครับ พุ่งเป้าไปที่ตัวนี้ครับ คือศักราชนะ นะไม่ค่อยถามเหมือนม.ต้นนะนะครับม.ปลายจะเน้นถามเรื่องนี้คือเรื่องศักราช นะ คืออะไร ก็คือการเทียบศักราชครับ นะคือการเทียบศักราชนั่นเอง นะครับ คราวนี้ถามว่าเอ้าแล้วศักราชคืออะไร อ่าลองตอบสิครับ ศักราชคืออะไร ศักราชนะครับ นะ มันก็คือเหตุการณ์สำคัญครับ เหตุการณ์ที่สำคัญ ที่เกิดขึ้น ใน ศาสนาอ่าสังเกตไหมครับว่าศักราชเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับศาสนา นะสังเกตไหมศักราชเกี่ยวกับศาสนา ทำไมอ่านักเรียนลองดูสิครับ ศักราชที่ใช้ในปัจจุบันมีอะไรบ้าง หนึ่ง หนึ่งครับ พุทธศักราช เห็นไหมครับ ศักราชเกี่ยวกับพุทธนะ สองครับคริสตศักราช ศาสนาคริสต์ครับใช่ไหมครับสุดท้ายครับอีกศาสนาที่ คนนับถือในโลกคือ ฮิจเราะห์ศักราช นี่ครับ ศักราชในโลกนี้นะครับที่ใช้กัน กัน มีอยู่สามศักราชตัวนี้ นะครับนะ นะครับ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในศาสนา เกี่ยวข้องกับศาสนา นะครับเกี่ยวข้องกับศาสนาครับ แล้วถามว่าเอ้าแล้วพุทธศาสนาเหตุการณ์สำคัญคืออะไรเอาเหตุการณ์ตอนไหนครับ นะ นำเหตุการณ์ ตอน ตอนใครตอนพระพุทธเจ้าทำไมครับ ตอนพระเจ้าปรินิพพาน อ่า นะครับ ตั้งเป็นพุทธศักราช นะคริสตศักราชแล้วครับ เอาเหตุการณ์ตอนไหนครับตอนใครครับ ตอนใครนะ ตอนพระเยซูทำไมครับ ตอนพระเยซูประสูติครับ อ่า นะครับ ฮิจเราะห์นะครับ เอาเหตุการณ์ตอนท่านท่านอะไรครับ ท่านนบีนะครับไม่ใช่ครูบีนะครับท่านนบีมูฮัมหมัดอ่า นะครับย้าย ย้ายจากไหนไปไหนครับ นะ ย้ายจากไหนไปไหน ย้ายจากเสาให้ไปไหนครับไม่ใช่ครับย้ายจากเมือง เมกะไม่ใช่เมกะบางนานะครับนะเมืองเมกะนะครับ ไปเมือง เมดินา อ่านับตอน ย้ายครับอ่านี่ครับฉะนั้น ศักราชที่มีใช้ ใน โลกนี้นะครับ มีสามศักราช ฉะนั้น นะครับ ดอกจันทำไม keyword สิครับ keyword ที่เราจะใช้ครับ เราจะใช้ยังไงถึงจำได้ง่าย เราจะใช้ว่าคริสต์ เกิด คริสต์เกิดครับคริสต์เกิด พุทธ ตาย ฮิจเราะห์ ฮิจเราะห์ย้ายอ่าคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้าย คริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายเห็นไหมครับคอควายมาก่อน คอควายมาก่อนพอพานเห็นไหมครับพอพานมาก่อนฮอนกฮูกนะ คริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายนะครับ นะคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายถ้าเรียนในห้องนะมันกว่านี้นะมันจะมีไอ้พวกหลงนะหลงทางนะ นะ นะครับ กลายเป็น คริสต์ตายพุทธเกิดนะนะครับถามมันเร็วๆนะมันจะหลงทางนะครับนะเสียดายนะไม่เรียนในห้องเรียนนะครับนะ จะได้หลอกไอ้พวก หลงหลงลืมลืมอ่ะนะครับอ่ะสรุปครับ keyword ของสลักก็คือคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายอ่าคราวนี้ถามว่าเอ้า แล้วแค่นี้ออกสอบไหมออกครับ มันออกอะไรมันออกถามเหตุการณ์นะครับ O-NET นะครับว่าเอาว่าเหตุการณ์อ่ะ คือคือบางปีนะไม่ถามทุกศักราชนะบางปีมันก็สุ่มถามบางบางศักราชขึ้นมาเช่นเอาเหตุการณ์ตอนไหนนับเป็น ศักราชของศาสนานั้นอ่านะครับนะ เนี่ยที่ให้ keyword ก็คือเพื่อให้รู้ว่าเออแต่ละศาสนาน่ะเอาเหตุการณ์ตอนไหนเช่นคริสต์เอาตอนเกิดพุทธเอาตอนตายฮิจเราะห์เอาตอนย้ายเนี่ยคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายนะครับพุทธตายคริสต์เกิดฮิจเราะห์ย้ายฮิจเราะห์ย้ายคริสต์เกิดพุทธตายพุทธตายคริสต์เกิดฮิจเราะห์ย้ายเนี่ยก็ไล่ไปครับนะไอ้พวกหลงลืมมันก็จะมันก็จะหลุดนะนะครับนะ นะครับอ่ะคราวนี้ไม่ใช่แค่นี้ครับ เราก็สอบ O-NET มันออก มันออกอะไร นะครับแล้วต้องเรียนอะไร นะครับอีกเรื่องที่ต้องเรียนครับ นะครับคืออะไร คือการเทียบศักราช อืม ตอนม.ต้นเรียนใช่ไหมครับ ยังจำได้อยู่ไหมครับ การเทียบศักราช จำได้ไหมครับ เทียบยังไงครับ หืมเทียบยังไงอ่ะมาดูครับ มาดูวิธีการเทียบครับ นะ นักเรียนเขียนตารางครับสามตาราง โทษนะครับ แทรกตารางครับสามตารางเขียนไปพร้อมกันนะครับจะได้จำไม่ง่ายนะครับ สามตาราง แทรกสามตาราง นะครับเขียนแล้วกันนะครับสามตาราง เขียนพร้อมกันนะครับจะได้จำได้นะครับ นะเพราะเราเรียนออนไลน์นะครับนะเขียนพร้อมกันก็ได้นะครับ สามตารางครับ นะ นะครับสามตาราง สี่ สี่แถว สามคอลัมน์นะครับสี่แถว อืม อ่า สามคอลัมน์สี่แถว อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งคอลัมน์สองสามคอลัมน์สี่แถวก็คือแนวนอนอ่า คราวนี้มาดูครับ นะ หลักการก็คือเราจะ อ่าวงเล็บครับ ด้วย keyword อีกแล้วเหรอใช่ครับก็ครูบี keyword ไงครับ อ่า ด้วย keyword ครับ อันเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า นี่เป็นช่องที่หนึ่งครับ ช่องที่หนึ่ง เขียนตามนะครับ ใครไม่เขียนก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่าครับ นะ มันถือว่าสอนแล้วนะ <laughs> โตแล้วนะครับนะ เวลาทำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะถือว่าครูก็สอนตาม ตามหน้าที่ที่ครูสอนนะครับนะ นะครับ บอกให้เขียนไม่เขียนก็ไม่ว่านะครับนะ อ่าช่องที่หนึ่ง นะครับ นะไม่ต้องเปลี่ยนเยอะอ่าช่องที่หนึ่ง เขียนตัวเลขครับเวลาท่องก็ท่องช่องนี้ก่อนนะครับ เขียนตัวเลขว่า หนึ่งหนึ่ง สองสองครับ น่า หนึ่งหนึ่งสองสอง อย่าลืมนะครับท่องให้ได้นะครับมีคะแนนนะครับ ช่องที่สองครับแถวที่สองท่องว่า สองสามสองสี่ครับ ช่องที่สามท่องว่าห้าสี่สามนะไม่ให้หวยนะครับอย่าไปตีเป็นหวยนะ นะครับนะครูบี keyword นะไม่ให้ครูบีให้หวยนะครับนะ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งครับอ่ะนะครับ นะอ่ะเวลาท่องครับให้ท่องช่องนี้ก่อน อ่ะเรามาท่องพร้อมกันนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสองสี่ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งอ่านะครับอีกรอบครับหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสองสี่ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งอ่านี่ช่องที่หนึ่งครับต่อไปครับ ช่องกลางยังไม่ต้องสนใจครับไปท่องช่องที่สองคือช่องนี้ครับ เขียนด้วยครับ อ่าช่องนี้เราเขียนว่า ห้า รัว ค่า เจ อ่า เราจะท่อง ช่องที่หนึ่งก่อนแล้วไปช่องที่สองนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสองสี่ ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็มาฮารัวค่ะเจ อ่านะครับอีกรอบครับหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสองสี่ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งฮารัวค่ะเจ อ่าฮารัวค่ะเจคืออะไรตรงกลางครับเป็นคำอธิบาย นะตรงกลางตรงนี้ครับเป็นคำอธิบาย อืม อืม Control C Control V อ่า นะครับ ช่องนี้ครับ นะ อันนี้มันเป็นคำอธิบาย เนี่ย keyword อืม อ่ะ อันนี้คืออะไร ฮาตัวนี้ครับคือฮิจเราะห์ครับ รัวตัวนี้คือรัตนโกสินทร์ศก อ่า ค่ะตัวนี้คือคริสตศักราช เจตัวนี้ครับ คือจุลศักราช นะ ฉะนั้น ข้อสอบ O-NET ที่เคยออกมา โดยมาก นะครับโดยมาก จะถาม สี่ keyword นี้เป็นตัวหลัก และบ่อยที่สุด นะครับ ท่อง keyword แล้ว ไม่ได้หมายว่าจะจะเทียบศักราชได้ต้องรู้วิธีครับอ่ะเรามาทวน keyword นะครับหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสองสี่ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งห้ารัวค่ะเจเห็นไหมครับนะท่องช่องนี้ก่อนแล้วก็มาช่องที่สอง นะครับตรงกลางเป็นคำอธิบาย keyword ตัวนี้อ่ะ ถ้าท่องได้ทำได้ยกเว้น บวกและลบเลขผิดทำไมก็เทียบศักราชอ่ะมันใช้สัญลักษณ์ การบวกและการลบเท่านั้นเอง ยกเว้นนักเรียนลบเลขผิดและบวกเลขผิดอ่ะมันก็ผิดอ่ะ นะท่อง keyword ได้นะลบและบวกเลขผิดนะมันก็ผิดนะครับนะอ่ะ keyword นี้ก็ต้องท่องนะครับมีคะแนนให้ด้วยนะครับนะ นะมีตั้งแต่อะไรมีตั้งแต่ เกณฑ์การตัดสินประวัติศาสตร์นะครับ อ่ะลองทวนดีครับเกณฑ์การตัดสินประวัติศาสตร์ท่องว่าไงครับ หนึ่งครับหลักฐานผ่านพ้นคนทำกรรมรวมเห็นไหมครับ เทียบศักราชขั้นต้นท่องว่าอะไรคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะย้าย คริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะย้าย นะเทียบศักราชนะครับหนึ่งหนึ่งสองสอง สองสามสองสี่ ห้าสี่สาม หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง ฮารัวค่ะเจอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการครับนะ นะครับ เราใช้สัญลักษณ์สองตัวครับ สัญลักษณ์ ทางคณิตศาสตร์ นะครับ สองตัว นะครับคือบวก นะครับกับลบอ่ะมาดูครับ มาดูอะไร นะ เขาบอกว่า ถ้าเอาของเขาอ่า มาเป็นของเรา นะ มีแต่ มีแต่อะไรครับ เอาของเขาของเรามีแต่ได้ใช่ไหมครับ นะ ก็มีแต่บวก แต่ถ้าเอาของเรา นะครับไปเป็นของเขา อืม มีแต่อะไรครับมีแต่เสียใช่ไหมครับเขามีแต่ลบครับ ฉะนั้นใช้เกณฑ์ตัวนี้ไปเลยครับ นะหมายว่าอะไร เอาของเขาครับเปลี่ยนมาเป็นของเรา นะครับก็ใช้ เกณฑ์ตามนี้เลยครับนะแล้วก็ไปบวกลบเลขให้ถูกนะครับ นะ ครูเชื่อว่าไม่น่าบวกและลบเลขผิดนะครับนะ นะครับไปเทียบเอานะครับนะ เห็นไหมครับ เนี่ย มุดว่า อยากเทียบ ปีเกิดนักเรียน อ่าปีเกิดนักเรียน ว่านักเรียนเกิดนักเรียนจะบอกฝรั่งว่านักเรียนเกิดคศอะไรนั่นจะบอกเป็นพศไม่ได้ใช่ไหมครับต้องแปลงคศเป็นพศ นะครับก็ใช้ห้าสี่สาม ใช้บวกลบครับ บวกลบครับใช้ลบครับใช่ไหมครับนะ อย่างครูครับเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะบอกฝรั่งว่า I was born in twenty-five อะไรก็ว่าไปไม่ได้ครับไอ้เอ่อ
มันมี ใช่ไหม
มันต้องแปลงเป็นคริสต์ศักราชใช่ไหมครับ
แล้วมี A T T R
ก็แปลงเป็นอะไรครับ ลบห้าสี่สามสองห้าสองห้าลบห้าสามก็เป็น หนึ่งเก้าแปดสองอ่าหนึ่งเก้าแปดสอง I was born in nineteen eighty-nine อ่านะครับ นะเนี่ยนะครับนะก็ไปลองใช้ดูไปฝึกเอานะครับไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรแต่ละปีเพราะว่าแต่ละปีเขาจะวนถามอยู่เนี่ยนะแต่มันออกจริงๆนะนะไปโหลด O-NET ด้วยนะครับมันออกนะครับคุณไม่ได้มั่วนะไม่ได้มาหลอกเธอนะนะครับนะนะครับอ่ะนะครับนี่ครับเทียบศักราชมันมีออกมหาศักราชไหมมีแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยบ่อยนะครับนะที่บ่อยเนี่ยอีสี่ตัวเนี้ยอีฮารัวขาเจเนี่ยบ่อยมากนะครับนะนะครับอ่ะสรุปครับนะเรื่องของเวลานะครับตัวชี้วัดนี้นะครับเพื่อมันมันไม่เยินเยอะมันไม่ <laughs> เยอะ <laughs> ไม่ใช่ครับเพื่อมันไม่เยินเยอะมากนะครับนะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเทียบศักราชนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเก็บเรื่องของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับนะฉะนั้นคลิปนี้นะครับในไลฟ์นี้นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวตอนหน้าเรามาพบกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับนะไม่ยากครับไม่ยากอีกแล้ว <laughs> นะไม่ยากจริงๆนะสู้ๆนะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ